สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับป้าดมในช่องบ้านพยุวงศ์คือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าดมมาบ้านปากบุงค่ะบ้านปากบุงตำบลขั้นไรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้มานาค่ะพี่น้องนาพะลานหรือนาด่านบกค่ะ มามื้อนี้ก็มาเก็บบักส้มมอค่ะพี่น้อง ตอนนี้ป้าดมกำลังสิย่างไปป่าตรงที่มีต้นบักส้มมอค่ะทางไปนี่ก็ต้องบุป่ามันไปค่ะพี่น้อง ต้องย่างลัดไปนี่ค่ะ เหลียวเห็นต้นบักส้มมอทางหน้าพอดีค่ะ เบิ่งไปเก็บนำกันค่ะว่าสิได้บักส้มมอบ่ค่ะ ฮอดละค่ะ อู้ต้องบุป่าเข้าไป
ต้นเดียวเนี่ยในของเขตนี่
ต้นบักส้มมอก็บ่ค่อยมีแล้วค่ะพี่น้อง มีสองสามต้นอยู่นี่ล่ะบริเวณใกล้ๆนี่ก็บ่มีอีกแล้วค่ะ
ต้นเก่าต้นแก่ต้นใหญ่เพิ่น ไปฟัน ลงไปเฮ็ดเมื่อพ่ายเพิ่นล่ะ โอ้ยคนเก็บนี่ โอ้เขามาเอาก่อน โอ้เหลืออยู่หรอกได้นะมามามาก็ตามมา ตามมาตามมา โอ้ยเน่า เน่าก็บอกเขาโอ้ยเขามาเอาไปกิน
โอ้เนาะ
ไม่ทันเขาเลย
เขามาซาบ่ โอ้ย มันหล่นลงไหมที่นั่น อืม
เก็บเอา
นี่ มันหล่นลงไหม นั่น โอ้หลายหลาย แต่ว่าขันเข้ามาไว้เขาก็สิท่านเขาเขาก็สิได้หลายกว่านี้เนาะ
อยู่นี่ไหนที่นี่กันโอ้ยไปเอา
อืม โอ้ยคอยเด้อ
มันจะ
น้ำเครือใหม่กับปานนั่น
มันจะเครื่องเครื่องเนี่ยเครื่องเครื่องมีน้ำเนี่ย
โอ้ อืม
เจ้าจะบอกเครื่องเครื่อง
เครือเครื่องบ่เคยได้ยินแล้ว
เป็นน้ำในเครื่องเครื่อง
อืม
ขนาด งัวควายก็ยังย่านนะเครื่องเครื่อง แต่มันอันนั้นก็ว่าลวดน้ำ คนประยุกต์มาเช็ดลวดน้ำ
อืม
น้ำในหลายเลยตัวนี้
หลายเด้
โอ้ย เราจะนี่โดนโดน
นี่ต้นหนึ่งสูง
ต้นไม้สูงแล้วต้นสมอ
โอ้นี่เด้ อืม น่ะ หน่วยแก่
นี่พี่
โอ้ล้นหลาย อืม นี่ละกระตากระตามาใส่ อืม
โอ้นี่กอไผ่เป็นที่บ้านข้ามเขาไปเอากัน
โอ้ยหมุนบ่ได้ยังหมุน น้ำ
นั่นแป้นสิ
โอ้พี่เด้
นั่นแป้นเด้อ
แป้น ไม่ไม่ มองได้เขาออกอู้ทั้งนี้ทั้งหลาย นี่
ตายไปที่นั่นเหยียบที่ซื่อๆเสียดายนี่
แล้วเห็นทั้งนี้มันหลายกันเลย โอ้
แสดงว่ามันแก่จัดดิ แก่จัดมันสิเบิดได้เด้มันปลายตุลานะ ปลายตุลาพฤศจิกานี่ก็เบิดได้เด้ บางมันกินมันบ่
อืม
นี่บางมันกินมัน เอาลงกินก็ไปในหันเลย
เออยังเก็บออก เออ
บางก็มากินคนก็มากิน
โอ้ยหน่วยนี่หน่วยนี่มันล้นโดนแล้วทีม เห็นเป็นนายเกิดไหม
เออเบิดเบื้องนี้ต้นเดียวนี่แหละพอดีเรื่องที่เรื่องน้อง
ที่เหลือม้วนม้วนนั่นเด้ มันตัดทิมบ่
นั่นคือ เดี๋ยวมาเขาก็ดีเอาบ้านผมมาปั้นเหือเหือพ่ายนะ
อืม
เหือดีเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าหมาน หาปลากับหมานเพิ่นว่าแม่นสมอ
อืม
ทนมัน
เอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดหยังเกาะ
ว่าผู้เฒ่าว่า
เอาไปเฮ็ดไม้พาย
บ่ได้เฮ็ดเหือพ่าย
เอาไปเฮ็ดเหือต้นใหญ่มันบ่
ขุดเหือพ่ายหัวใหญ่แล้วเกือบซ้ำคนออกพุ่นนะ
อืม
มันยังสิเบิด หาคนพุ่นนะ
โอ้ เด้ปลากายมันหลายหลาย
ของแท้เลยนี่
โอ้ต้นนั้นคนที่เก็บเอาต้นนั้นเนาะ ต้นข้างๆกัน โอ้ได้หลายเลยพี่น้อง
นั่นมูนปูดิ มูนปูนี่หางพร
หน้ามุ่นปู มาหน้ายา มุ่นปูมุ่นยา
ปูมันไหนพอดิหน้าตรง
อืม
หน้าหน้าเพิ่นก็มีขามหวยไปนี่ก็หน้าเพิ่น เพิ่นก็มาจอง เพิ่นก็มาจองเอาหมองนี่อีก ลูกเพิ่น
อยู่ในป่าคักคักพี่น้อง
แล้วจะอยู่สั่ง มาบ่ทันมันเน่าก่อน เน่าเกิดเกิดกันนี่
มัน
เน่า
ตัวนี้เน่า เน่าเขาก็บ่เอาเขาก็เห็น เป็นในห้ามเกิดอีก เกิดต้นอีก
โอ้ยโดนแนวหก
อืมต้นสูง
เธอเขาเจ้าก็มาซื้อเขาเจ้า
ได้หลายเติบ
ทำที่ปันนอก
ไปฝากหมู่
ของแท้ของแท้
นี่เด้
แต่การผิดชั่วนี่
โอ้มันเน่านี่เนาะ มันล้นหลายมือ
เดี๋ยวก่อนนี่แม่งครับด้วยครับ แม่งครับอยู่น้ำต้นโสดต้นเพชร ยกข้าไปเลย
อืม
ยกข้าไปเลย
โอ้เห็ดเป็นตะเกิดบ่นี่ ย่ามเห็ด
เลยตั้งกล้องให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศในป่าใต้ต้นบักส้มมอค่ะพี่น้อง
ธรรมศาสตร์ของแท้ แต่ตัวจะต้นนี่คือบ่แซ่บนะ นี่หลายเลยอย่าง นี่หลาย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 
ใหม่ๆสดๆอยู่ค่ะพี่น้อง ตั้งกล้องให้เห็นบรรยากาศค่ะพี่น้องบักส้มมอนี่ถ้าเราเก็บเอาหน่วยหล่นได้หน่วยแก่เต็มที่ค่ะบ่ตัดบ่ห่านง่าเพราะว่าเราเอาไว้กินโดนโดน
โอ้หลาย มันสิมีแต่หน่วยแก่เนาะ
มันแก่น้ำจังหล่น
กินแต่หวานไป
นกเวียงมาบางมากินมัน มันก็บางมา ไป โอ้
พอแล้วเนาะ
ให้เขาเจ้ามากินนะ
เอาไว้ให้ผู้อื่นเพิ่นมาเก็บเนี่ย
สมมติอ่าเขาว่าขี่ที
พอแล้วล่ะ
ออกข้างไปบัด ออกข้างอะไร
ทั้งพี่สิไก่วะ
เรื่องกามป้อมเท่านี้
ต้นมะขามป้อม โอ้ยามเห็ดก็สิมีเห็ดเด้เนาะ ย่างไปเรื่อยๆครับ
นี่หน่วยหนึ่งขึ้นมาไกล
เรื่องใดวะ
นี่นะเอาเป็นแปลนนี่นี่ บูออกไปก็ได้ มาเลือกสีแดงข้องสิพานนี่บ่เนาะเขาว่าข้องสิพานนี่เด้
นี่วะ
ข้องชนประทานสิพานนี่
ตั้งตัวเป็นทางเนี่ยโอ้ยแต่แต่ <laughs> ไม่ของขา <laughs> เอ้ยคักเลย
นี่มันบอกเขาเป็นสมอเลยเขาว่าฟ้องสุดท้าย
อือ
มันเป็นเป็นท่อเขาจะบนเป็นท่อ
ใส่ ใส่มองใด
นี่ครับ ย่างไปกิโลนึง
กิโลนึงบ่สามกิโลก็เคยย่างอ้าว ใครอยู่มันห่ม
นี่แม่หมูแปมเนอะ
กิโลนึงโอ้ยดอกอีหยังนี่ คล้ายๆดอกพุด เจอดงเห็ดปวกคือสิคักเนาะ ลบปากดอก
มันห้อยแกนแน่เลย
แกนเห็นแล้วหกก็ดอก มาอีหยังนี่
ไปไปไป
แต่เบื่อ
นี่ไงมัน
ออกเรื่องนี้บ่บัน
มันมันสอบอยู่หรอกทางที่เขา
โอ้ระวังเด้อเครือใหม่เด้อ
ทางที่เขามาเก็บสมอมันเป็นทาง
เครือใหม่เครือใหม่มันเป็นทางเนาะห้อยคนยางเนาะ
ผมหาเห็ดนี่แหละ
โอ้
ออกซ้ายออกซ้าย มันมันเป็น
บอกทางเด้อ
แนว มีต้นบ้านผมเหมือนลงโคกนี่
ไป
นี่สุกหวานนี่
ต้นลงคก
ภาษาไทยจังสิว่าบ้านผมบอกลงโคก
โอ้ มีหน่วยน้ำบ่
จอกพวกดีมก็มีงานสิสุกงานหนาวนี่
ไปทางนี้เนาะออกทางนี้เลย ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ อืม ต่อเตงาใหม่เด้อ
ออกพี่ก็ได้พี่เป็นแปลนซ้ายพี่
ยักษ์ใหญ่กันหลายเลย
แต่มายามเช้ามีแมงทับด้วยนี่ แต่ยามนี้มันขึ้นสูง
นั่งครับ นี่เดี๋ยวต้น
แต่ว่าบ้านผมเอิ้นบักลงคกนี่
ต้นมักลงคก ปลา
มันจะมีหน่วยอยู่ตัวหน่วย
ปลาอีหลีหรอพี่น้อง
หน่วยกลมๆ
ปลาเก่า
โอ
ปลาสมัย้เก่าแก่
เอาดอกปูดอก
มรดกปู่กับย่า
ปูหมายถึงปูของผมเลย พ่อของพ่อผม
ปู ปูของปู มรดกปูของปู ก็พ่อมีต้นไม้เก่าแก่ดอกหลายอย่าง
ไม่ได้
เออออกจากป่าแล้วใครเนี่ย มันไม่ปลาขอนบ่นี่ ก็เจ้าเกี่ยวเขา ห้อยรถห้อยรถเกี่ยวเขา
ย่างลัดเลาะออกมามาพ้อเถียงนาน้อยอยู่นาพะลานพอดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ร่วมเก็บบักส้มมอนำกันได้หลายเติบค่ะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมค่ะ ชมแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ประดมด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ